ปรัชญา ศรัทธา คติ ความเชื่อ กับ Belief Channel สวัสดีครับ ผมแจ็ค Belief Channel วันนี้นะครับจะนำตำราโบราณจากครูบาอาจารย์นะครับ มาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ วันนี้จะพูดถึงคำทำนายของคนที่เกิดในรอบเจ็ดวัน รวมถึงโชคชะตานะครับ คนเกิดวันอังคาร เขาบอกว่าจะมีวาสนาดีนะครับ เมื่อตอนเด็กๆจะได้รับการเอาใจใส่จากบิดามารดาเป็นพิเศษ แต่ก็อาภัพอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ที่ว่าพี่น้องเนี่ยไม่ค่อยจะปรองดองกัน มักจะกระทบกระทั่งกันในเรื่องของสมบัติพัสถานหรือว่าที่ดินที่อยู่อาศัย อันนี้แหละจะเป็นสาเหตุใหญ่ทำให้แตกแยกกัน ก็ให้ระวังอลุ่มอร่วยคุยกันนะครับ เมื่อเรารู้จุดบอดตรงนี้แล้ว ด้วยเหตุนี้นะครับ จึงพึ่งพาอาศัยพี่น้องไม่ได้นะ ต้องพึ่งตนเองตลอด เป็นคนมีสติปัญญา มีปฏิภาณ เฉลียวฉลาด หลักแหลมทันเหตุการณ์นะครับ รู้จักกาลเทศะ สำหรับนิสัยเนี่ยเป็นคนโกรธง่ายนะครับ โทสะร้ายนะ แต่หายเร็ว ใจกล้าไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคครับ รักความจริงแล้วก็ความยุติธรรม พูดจาอ่อนหวาน เป็นหลักเป็นฐาน เป็นที่พอใจของผู้ใหญ่ เป็นคนเมตตาอารี มีไมตรีกับคนทั่วไปครับ เป็นคนชอบสนใจแล้วก็พูดถึงเรื่องรักรักใคร่ใคร่หรือในเรื่องของกามารมณ์นะครับ จะได้ดีหรือมีโชคลาภเพราะปากของตนเอง จะตั้งตัวได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใคร ในชีวิตจะต้องตกระกำลำบากสองครั้งครับ และตั้งตัวได้สองหน จะมีคดีใหญ่เกี่ยวกับญาติสองครั้ง และจะไม่ค่อยได้อยู่ในถิ่นที่ตนเองเกิดนะครับ มักจะไปได้ดีในต่างถิ่นว่างั้นเถอะ เช่น เกิดจังหวัดนี้แต่อาจจะไปได้ดี หรือจะไปโตทำธุรกิจที่จังหวัดอื่นนะครับ จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์อุปการะเลี้ยงดูเกื้อกูลนะ จะมีสุขภาพกายใจดีในวัยชรา สำหรับการเลือกมิตรนะครับ เลือกมิตรที่เกิดวันศุกร์จะช่วยเอื้อตัวเอง สำหรับการเลือกคู่ครองนะครับ ก็เลือกวันพฤหัสบดีนะครับ มิตรที่เป็นศัตรูก็คือวันอาทิตย์นะครับ ก็ให้ระวังเอาไว้ สำหรับศัตรูในเรื่องของคู่ครองนะครับ ก็คือวันพุธตอนกลางคืน อาชีพที่ทำความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ที่ดีที่สุดนะครับ สำหรับคนเกิดวันอังคารเนี่ย ก็คือรับราชการนะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบู๊นะ ก็คือฝ่ายตำรวจฝ่ายปกครองนะครับ ออกหน้างาน ทำธุรกิจทำอาชีพการงานในฝ่ายโฆษณา ในเรื่องของการใช้สติปัญญาไหวพริบนะ เช่นทหารตำรวจ หรือว่าประชาสัมพันธ์นะครับ หรือสรรพสามิตเรียกว่าอาชีพที่ต้องออกนอกสถานที่จะดีครับ สีที่ถูกโฉลกนะครับ เป็นสีประจำตัวนะครับ ให้ใช้สีชมพู